สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ JP16 Tarot Channel นะคะ ผู้รับสารจากจักรวาลแปลความหมายโดยการอ่านหน้าไพ่ทาโร่นะคะ หมอแจนนะคะ หมอแจนอภิมหาเศรษฐีนะคะ ยินดีต้อนรับนะคะเพื่อนๆทุกท่านนะคะ ที่เข้ามาใหม่โปรดกด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กดกระดิ่งนะคะ คลิปนี้นะคะ หมอจะมาดูดวงความรักเดือนกันยายนสำหรับผู้ที่เกิดวันจันทร์นะคะ ชาววันจันทร์นะคะ หมอจะเช็คเป็นพลังงานโดยรวมนะคะ ไม่รู้ว่าจะไปเจอที่ใครหรือว่าความสัมพันธ์เป็นแบบไหนนะคะ เป็นการเช็คพลังงานแบบรวมนะคะ โอเค <coughs> เอาละค่ะ ทีนี้เราจะมาเช็คพลังงานเนาะว่าความรักของผู้ที่เกิดวันจันทร์นะ ขอบคุณนะคะสำหรับคนที่มาขอเลขมงคล ขอบคุณสำหรับคนจองคิวดูดวงส่วนตัวนะคะ รายละเอียดหมอใส่ไว้ใต้ description นะคะ แอดไลน์มานะคะ ไพ่ใบแรกนะคะ ความสัมพันธ์ของผู้ที่เกิดวันจันทร์นะคะไพ่หนึ่งดาบ มีการตัดสินใจ เขาเรียกยังไงอะ เป็นการตัดสินใจรู้สึกเข้มแข็ง อยากตัดใจนะคะเนาะดาบเล่มใหญ่เลยอะเหมือนมีอีโก้ใส่กันในความสัมพันธ์ที่ผ่านมา รู้สึก ไพ่ห้าเหรียญกับสามดาบ ตัดใจจากความรู้สึกที่โดดเดี่ยวอ้างว้างนะคะ เย็นถูกเมินเฉย ถูกเย็นชา ถูกทอดทิ้ง รู้สึกเหน็บหนาวโดนแบบ เฉยชา โดนเมินโดนแบบเขาเรียกอะไรอะโดนเมินโดนแบบเรารู้สึกเหมือนเราเหน็บหนาวเหมือนเขาเฉยชากับเราเหมือนเขาเย็นชากับเราในความรักความสัมพันธ์นะคะเนาะแล้วก็สามดาบมันเหมือนเรารู้สึกว่าเขามีใครสักคนหนึ่ง รักสามเศร้าเราสามคน เป็นการผิดใจกันเป็นการที่เสียใจเสียความรู้สึกเนาะในความคบในความสัมพันธ์นะคะ เป็นพลังงานตรงนี้นะ Energy ต่อมาเนาะเป็นไพ่เจ็ดถ้วย คุณรู้สึกเหมือนว่า ใครบางคนมีช้อยมีตัวเลือก คุณไม่อยากเป็นช้อย คุณไม่อยากเป็นตัวเลือกนะคะ คุณรู้สึกเหมือนว่าเจ็ดถ้วยเนี่ยความรักของเรามันเหมือนแบบในความฝันหรือเปล่านะ มันจับต้องไม่ได้นะคะ ตัวเขาอะไรแบบนี้นะ ในความรักในความรู้สึกของคุณนะนะคะหรือนะคะ ใครบางคนนะคะ มีคนอื่นมากมายเนาะแล้วก็มาคุยมาคบกับเราทำให้เรารู้สึกเศร้าเสียใจนะคะเป็นพลังงานไพ่หกดาบนะ หกดาบคือคนอาจจะเป็นคนไทยที่ไปอยู่ต่างถิ่นแดนไกล อาจจะเป็นคนต่างประเทศนะคะ คนไกลนะคะ คนไกลคนแบบว่าที่ไม่ได้อยู่ใกล้ๆกันนะ รู้สึกเหมือนคุณจะยอมแพ้กับความรักความสัมพันธ์ครั้งนี้นะ คนวันจันทร์คิดเครียดคิดมากวิตกกังวลนะคะ สภาวะอารมณ์ของคุณนะเหมือนหาทางออกไม่เจอแปดดาบนะคะ ติดกับดักกับความรู้สึกนะคะ ทางหัวใจของคุณในความรักครั้งนี้ดูดวงส่วนตัวด่วนนะ หมอบอกเลยนะ เพราะว่าคุณเสียใจ คุณรู้สึกเหมือนจะซึมเศร้าอ่ะ คุณรู้สึกเหมือนหาทางออกไม่เจอ คุณปวดหัว คุณคิดมาก เครียดคิดวิตกกังวลอยู่นั่นนะคะเนาะ เอาละค่ะทีนี้เราจะมาดูใจคุณเนาะ ใจของผู้ที่เกิดคนวันจันทร์นั่นแหละ ใจคุณนั่นแหละ ใจตัวคุณเป็นยังไงบ้างตอนนี้จ๊ะ คือใจคุณอะดูสิจะรู้สึกยังไงกับคนนั้นอะนะ กับคนของคุณอะ คุณบอกว่าคุณโดดเดี่ยว คุณบอกว่าคุณเหงานะคะคุณมีทุกสิ่งทุกอย่างแหละเนาะความรักคุณมีทุกสิ่งทุกอย่างแหละแต่คุณขาดอย่างเดียวคือคุณขาดความรักความรู้สึกอยากจะพัฒนาอยากจะได้ความรู้สึกว่าที่มันเป็นพัฒนาเป็นความสัมพันธ์ที่มันสามารถพัฒนาไปได้อะนะแล้วก็ประสบชัยชนะคือ victory คือคุณได้อาจอยากจะคบกับใครสักคนหนึ่งที่จะได้แต่งงานไปได้ในอนาคตนะใจคุณอะอยากสร้างครอบครัวอยากมีครอบครัวที่ดีที่อบอุ่นเป็นความรักที่แบบสามารถสร้างครอบครัวไปได้มีลูกอะไรแบบนี้ด้วยกันได้นะ คะเนาะ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะ มันเป็นความรู้สึกมันเป็นความรู้สึกที่แบบว่าเหมือนกับแบบว่า มันเหมือนแบบเราแบบคือเราคิดเราฝันเราหวังอะไรอย่างเงี้ยนะคะว่าจะได้มีแฟนมีความรักที่ดีได้แต่งงานอะไรแบบเนี้ยนะได้อยู่กินอะไรอย่างเงี้ยกันแบบในทางที่ดีงามเนาะถูกต้องอะไรแบบนี้นะ แต่ทีนี้แต่ความเป็นจริงเนาะ แต่ความเป็นจริงมันจะเป็นอย่างนั้นไหมนะเดี๋ยวหมอขอเช็คพลังงานแป๊บหนึ่ง โอเค เนี่ยค่ะนะอยากให้เขากลับมาอยู่เป็นกับบ้านเหมือนเดิมยังถือถ้วยอยู่ตรงนี้นะคะ Knight of Cup ยังมีความรักอยู่ตรงนี้ยังรอคอยเสมอนะ ยังรอคอยเขาเสมอนะคะ ทีนี้เราจะมาเช็คพลังงานของ คนที่คุณรู้สึกด้วยอ่ะเขาคิดอะไรยังไงนะ เขาคิดยังไงใจเขานะมาดูใจเขาใจเขาอะไรอย่างเงี้ยค่ะนะ ใจเขาเป็นอย่างไรนะความรู้สึกที่เขา มีต่อคุณประมาณไหนนะคะเนาะ ใจเขาคิดกับคุณยังไง ใจเขารู้สึกว่า เขาแบบว่ายังอยากมีเราในความสัมพันธ์ไหม
แรง จูเนียร์รสช็อก โกลาวาและรสน้ำผึ้ง
ใจเขานะคะยังอยากมีเราไหมนะ โอเค เรามาดึงพลังงานนะคะว่า คนที่คุณรู้สึกด้วยอ่ะเขาคิดอะไรใจเขานะ ยังอยากมีเราไหมในความสัมพันธ์อะไรประมาณนี้นะ ใจเขาคิดยังไงอยู่คะ กับคนรักหรือว่าผู้ที่คนวันจันทร์นึกถึงอะนะ โอเค ไพ่บอกว่า หนึ่งไม้เท้าอ่ะ ไพ่หนึ่งไม้เท้านะก็เหมือนแบบว่าเขายังนั่งรอเขายังแบบรอคอยยังหลอกยังมี passion ยังสนใจทำงานหาเงินอะไรประมาณนี้เนาะหรือว่าอยากกลับมาเป็นครอบครัวเหมือนเดิมเนี่ยนะใจเขาก็ยังอยากกลับมาเป็นครอบครัวกับคุณน่ะไม่ได้อยากแบบไปถ้าเกิดเขาไปมีคนอื่นทีหลังนะความสัมพันธ์อย่างเงี้ยหรือว่าเขาแบบเป็นรักทางเลือกหรือว่าเขามีคนอื่นไปอย่างเงี้ย คือแบบ เขายังอยากมีคุณยังอยากมีครอบครัวนะถ้าเกิดคุณเป็นคนแรกอะเนาะเนี่ยเขาอยากติดต่อมาเขาอยากติดต่อสื่อสารมามันยังมีความรักความสัมพันธ์มันยังมี passion กับความรู้สึกของผู้ที่เกิดวันจันทร์อะสมมุติว่าคนวันจันทร์เป็นคนที่แบบมีครอบครัวรวมกันอย่างนี้ใช่ไหมอยู่ด้วยกันอย่างเงี้ยแล้วผู้ชายหรือคนของคุณอะไปทำอะไรที่แบบเสียใจเศร้าใจแล้วคนเกิดวันจันทร์อยากตัดใจอยากแบบเอาเขาออกไปจากครอบครัวจากความสัมพันธ์อะแต่เขาคนนั้นอะก็ยังยึดถือคุณอยู่นะถึงแม้ว่าจะอาจจะไม่มีเล็กมีน้อยมีอะไรแบบนี้นะ อันนี้หมออ่านตาม energy พลังงานไพ่นะคะไม่รู้ว่าเป็นของใครนะชาววันจันทร์คนไหนนะเอาละทีนี้เราจะมาดูแนวโน้มว่าคนรักของคุณกับคุณเนี่ยคนวันจันทร์อะเป็นไงเอาละแนวโน้มในอนาคตอันใกล้ๆนี้เดือนกันยายนนะที่รักนะ เดือนกันยายนนี้นะ โอเค ไพ่บอกว่า สมมติคนนั้นที่เดินทางเขาเรียกอะไรอ่ะอยู่ห่างไกลเรา <coughs> ราชินีถือดาบเนาะมีอีโก้ใส่กันน่ะคนที่อยู่ไกลกันน่ะ แล้วก็สี่ดาบเนาะเป็นการหยุดนิ่งอ่ะไม่แบบต่างคนอาจจะต่างแบบ อีกคนนึงก็อยากจะง้อแหละอีกคนหนึ่งแต่ก็ยังไม่ง้อนะก็ยังถือเหรียญอยู่ในมือเนาะเป็นเด็กถือเหรียญน่ะคือมันเหมือนความสัมพันธ์หยุดนิ่งอ่ะสตันไป 3-4 เดือนอะไรอย่างเงี้ยเนาะหายไป4 เดือน 5-6 เดือนสตันไป 3-4 วิ เนี่ยแต่เขาก็คิดอยากกลับมาเห็นไหม2 เหรียญเนาะ คิดวนไปเวียนมาอยากกลับมาอยู่ด้วยกันกลับมาอยู่เหมือนเดิมอะไรอย่างเงี้ยนะคะแต่มันก็ยังเป็นความสัมพันธ์ที่คลุมเครือดูสิมันเป็นความลึกลับมันเป็นความคลุมเครือ The High Priestess นะ ถ้าคุณเป็นคนที่สองนะมันก็ยังเป็นแบบนี้อยู่อย่างนี้แต่ถ้าเป็นคุณเป็นคนแรกนะเขาอยากติดต่อกับคุณมานั่นแหละแต่ก็ยังมีคนนั้นด้วยนั่นแหละเนาะมันยังมีแบบรักสามเศร้าเราสามคนเอาง่ายๆแหละเนาะเพราะว่าไพ่ข้างบนมันยึดเป็นหลักคือเป็นไพ่สามดาบนะที่รักนะอันนี้ไม่รู้ดวงของใครอ่ะมันเป็นพลังงานที่แบบไอ้นี่มากเลยอะค่ะ เนาะ <coughs> ทีนี้เราจะมาดูไพ่ คำแนะนำนะ ไพ่อย่างแนะนำว่าอะไรบ้างคะ ผู้ที่เกิดวันจันทร์นะของเดือนกันยายนนะดวงความรักนะไพ่อย่างแนะนำอะไรบ้างคะ ถ้าอยากแนะนำอะไรบ้างคะ ขออภัยนะพอดีหมออัดคลิปแล้วคนส่งไอ้นี่มาให้เนาะส่ง sales slip ที่เขาโอนเงินมาจะดูดวงนะขออภัยทีพอดีเปิดเพลงไว้ด้วยมันก็เลยเปิดเสียงไลน์ไปด้วย พอได้จะได้ฟังแบบสบายใจสบายใจเนาะ โอเคไพ่สองดาบนะอาจจะได้ติดต่อสื่อสารกันทางโซเชียลนั่นแหละนะคนรักคนนี้อาจจะได้คุยกันทางออนไลน์หรือออนไลน์เนี่ยนะเป็นคนที่แตกต่างวัยวุฒิคุณวุฒิความรักความสัมพันธ์อะไรก็แล้วแต่เนาะแตกต่างกันนะ แตกต่างด้านภาษาวัฒนธรรมเป็นคนต่างชาติต่างถิ่นแดนไกลคบกันทางออนไลน์อะไรก็ได้แต่ยังมีความรักอยู่ตรงนั้นเป็นไพ่พลังงานหนึ่งถ้วยนะสองไม้เท้า ยังเฝ้ารอคอยนั่นแหละคุณกับเขาก็รอคอยกันอยู่แต่ก็เนาะมีความเศร้าเสียใจอ่ะเป็นไพ่ห้าถ้วยอ่ะ แต่จริงๆถามว่าเสียใจไหมเสียใจแต่ก็ยังมีความรักอยู่ตรงนี้นะทั้งคู่นั่นแหละนะอันนี้คือไพ่คำแนะนำนะ เอาละขออีกหนึ่งใบ ไพ่ The Death เนาะ The Death นี่มันเหมือนว่าอะไรที่มันเคยจบมันเคยจากไปแล้วอาจจะเริ่มต้นใหม่ได้หรือว่าให้ตัดจบสิ่งที่ไม่ดีสิ่งที่ ไม่ดีออกจากใจอ่ะหรืออาจจะให้อภัยแล้วก็จะได้กลับมาเนาะจะได้อยู่เป็นครอบครัวหรืออะไรก็แล้วแต่เนาะ นะคะคิด แล้วก็เดี๋ยวอันนี้เดี๋ยวหมอจะมาเปิดไพ่สำหรับครูบาอาจารย์ให้เนาะว่ายังไงเนาะคือไพ่ The Death อ่ะบางทีมันจะเป็นเหมือนพลังงานของชาวพิจิกนะชาวราศีพิจิกมีพลังงานชาวธาตุดินมีพลังงานชาวธาตุลมนะกองนี้นะชาวธาตุลมโดดเด่นเมษ ไม่ใช่เมษ เมถุนตุลกุมนะแล้วก็มีพลังงานของชาวธาตุดิน มีพลังงานการนิ่งกันไปในความสัมพันธ์นะไพ่สำนักครูบาอาจารย์บอกว่ายังไงนะคะ Queen of Wands ยังเป็นการนั่งรอความรักความสัมพันธ์นั่นแหละนะคะเนาะ The Fool ถึงแม้บางคนจะไปหลั่นล้านอกบ้านนะคะโอ้ my god สามดาบมาอีกอะเสียใจรักสามเศร้าเราสามคน ให้เริ่มต้นใหม่นะ เริ่มต้นใหม่พระอาทิตย์ขึ้นใหม่ก็ให้เริ่มต้นใหม่ อาจจะได้เริ่มต้นใหม่กับคนเก่าคนที่เรารอคอยความรักที่ดีๆความรักที่เด็กๆนั้นก็จะได้กลับคืนมาเหมือนว่าได้กลับมาคบกับความรักครั้งเก่าความรักอันแสนหวานความรักเด็ก หรือคนนั้นอาจจะเด็กกว่าก็ได้คนเกิดวันจันทร์ก็ได้เนาะมีพลังงานไพ่เด็กแล้วก็ เป็นเพศเดียวกันได้นะเป็น <coughs> อันนี้คือเป็นการดูภาพรวมนะคือไม่จำกัดเพศไม่จำกัดวัยไม่จำกัดอะไรทั้งหมดนะคะหรือว่าคนที่เกิดวันจันทร์เนี่ยหาทางออกไม่เจอเครียดคิดวิตกกังวลแล้วคลิปนี้มันแบบใช่เลยเหมือนชีวิตคุณน่ะคุณต้องแบบคือของหมอแจนน่ะดูดวงแบบคุยส่วนตัว599บาทเนี่ยแบบปลดล็อก NLP ชีวิตและจิตวิญญาณนะคือคุณจะได้รับรู้ความจริงแล้วก็ได้รับรู้ว่ามันเป็นยังไงอะไรยังไงแล้วอะไรที่มันทำให้เราอ่ะบางทีเรื่องมันจบไปนานแล้วเราก็ยังเอาเก็บในอดีตอ่ะมาคิดมาวิตกกังวลเครียดอ่ะก็คือให้มาดูดวงส่วนตัวเพราะเราจะได้สบายใจขึ้นนะเราจะได้มีชีวิตแบบที่แบบ happy อ่ะเนาะเพราะความรักมันก็ยังเป็นสิ่งที่สวยงามอยู่เนาะ ไพ่ก็แนะนำแบบนั้นว่าถ้าเราเสียใจก็ให้เราออกไปเที่ยวหรือให้เราออกไปทำงาน ไปหาสิ่งใหม่ๆ ไปเจอสิ่งใหม่ๆ หรือไม่งั้นก็เราอ่ะก็เปิดใจคบคนอื่นอะไรอย่างเงี้ยนะคะเนาะ โอเคนะคะ อย่าลืมนะคะ ผู้ที่เข้ามาใหม่ก็อย่าลืมกด subscribe เป็นกำลังใจให้ช่องหมอแจนด้วยนะคะ แล้วก็ อย่าลืมกดกระดิ่งนะ เพื่อไม่พลาดชมคลิปก่อนใครนะคะ Pick a Deck หรือว่าดูดวงของเดือนกันยายนหมอทำให้แล้วเนาะตอนนี้กำลังจะทยอยทำดวงความรักอันวันอาทิตย์ทำไปแล้ววันจันทร์เนาะจะทำให้ครบนะ วันพุธกลางคืนด้วยนะคะ เดี๋ยวหมอจะทำให้นะคะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ